เหรียญพญาเสือนอนกินรุ่นพิเศษ แช่น้ำมันพญาเสือเฒ่าสุดยอดแห่งสรรพวิชามหาลาภมหาเมตตาบารมีตระบเดชะอำนาจ เป็นที่รัก และเคารพยำเกรงแก่ศัตรูหมู่มารและผู้คนทั่วไป เปรียบได้กับเสือเฒ่าที่ไม่ต้องออกไปหาอาหารเองมีข้าทาสบริวารนำอาหารมาให้กินถึงที่บ่งบอกถึงอำนาจบารมีที่มีอยู่ในตัวตน เป็นเสน่ห์กับทุกเพศทุกวัยเสริมสร้าง เสน่ห์บวกอำนาจคูณด้วยบารมียกกำลังสองในเรื่องเมตตามหานิยม เป็นที่เคารพนับถือแก่ผู้มาวิสาสะกับผู้บูชาพญาเสือเฒ่านอนกิน รุ่นพิเศษ แช่น้ำมันพญาเสือเฒ่ารุ่นพญาสมิงอุดมโชคโภคทรัพย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระอาจารย์ประสูติวัดในเตาจังหวัดตรังสรรพวิชานี้ท่านพระอาจารย์ประสูติได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อแสงธรรมสโรบรมครูแห่งวัด ถ้ำพระพุทธโกสีอดีต เจ้าอาวาสวัดในเตาผู้เรืองเวสิตสายสำนักเขาอ้อสาย พระอาจารย์เอียดวัดดอนศาลาและหลวงพ่อปานแห่งสำนักเขาอ้อ การได้มาของศาสตร์วิชาพระยาเสือเฒ่าหรือพญาเสือนอนกินนั้น เกิดจากหลวงพ่อแสงเล็งเห็นว่าภูมิภาคของวัดในเตาอยู่ในป่าในเขายากต่อการเดินทางไปมาหาสู่ และการจะพัฒนาวัดในเตาให้เจริญขึ้นภายในเวลาอันสั้นนั้น คงจะเป็นไปได้ยากจึงเรียกพระอาจารย์ประสูติไปพบพร้อมกับมอบสุดยอดวิชาพญาเสือเฒ่าให้โดยกำชับสั่งเสียว่าวัดนี้มันกันดารมาก ฉันจะให้วิชาพระยาเสือเฒ่านี้ไว้ใช้พัฒนาวัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรือง